โอ้พี่น้องเนาะซื้ออย่างนั้นเอาไม่ก่อนระเบาถามแล้วเบาลืมเลยกินนี่
ชื่อไผ่น้อย
ไผ่น้อย
โดย
โอ้ซื้องามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไผตั้งให้เจ้าบ่ เฮ้บ เอ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮือนซานเราเจ้าบ่ยันตกบ่ลูก
ฝนตกอะ
หามันมีปองนี่เจ้าบ่ยันตกบ่นี่ อันนี้บ่ยันตกบ่ฮะ
บ่ย้าน มันตกอะ
บ่ย่านบ่ อ้าวอ่อนถึงเนือกไปจังมันบ่ฮักบ่เลย
มันบ่ฮัก
อ้าหมองนอนเราพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าดพี่น้องกันเนาะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดี พี่น้องเบิดกุสู่สุคนพี่น้องเลย ตอนนี้ บ่าวยาวอยู่บ้าน อ่า บ้านอย่างฮึ
บ้านตะนาง
บ้านตะนาง อ่าพี่น้องเลยเร็วมาทักทายสวัสดีทาง เอื้อยแล้วก่อนพี่น้องเลยเห็นเราเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ อ่าสบายดีเอื้อย ยกมือไหว้ด้วยสบายดี
สบายดี
สบายดีล่ะ
สวัสดี
ว่าลาวได้บ่ลูก เคยได้เรียนหนังสือจะบ่
ได้เห็น
บ่ได้มีโรงเรียนบ่เอ่ย
โรงเรียนมันใกล้
เรียนมันใกล้ อยู่ไสน่ะไกลฮอดไส
พูดที่บ้านหอพูดโรงเรียน
ย่างไปบ่ได้บ่
อย่างย่านรถ
ย่างบ่ย่านรถอืม
เอา
เฮือนเจ้าบ่เอ่ยอันนี้ห้างนี่ เฮือนเจ้าบ่
ดู
เจ้าคือบ่เฮ็ดใหม่
เอ็ดเว เนี่ยทุกอย่าง
ทุกข์ยากเนาะอืมจะมาอยู่นำผัวบ่เอ่ย อืม อันนี้ลูกเจ้า
ดู
จักปี
ได้เลยเจ็ดปี
เจ็ดปีเนาะชื่อหยังอีหล่ะ
ชื่อน้อย
ชื่อน้อยอืมยิ้มเป็นแท้พี่น้องคิ้วลกเนาะคิ้วงามพี่น้องเลย คิ้วเจ้าน่ะงามเนาะงาม <coughs> คิ้วนี่แอมแอม เพิ่นว่าอะไรก็เอ่ยบอก บอกว่าคิ้วเพิ่นงามเด้อ
กอร์มัดอ้อ
งามนี่เออ คิ้วเพิ่นนะพี่น้องเลย แสดงว่าคิ้วนี่คือคิ้วพ่อเพิ่นบ่
โดย
อ่าเพราะว่าคิ้วเจ้าบ่มีเด้ <laughs> เออเจ้าชื่อหยังก็
ชื่อกนาย
ชื่อตะไน
กนาย
กะไน อืมจักปี
ได้สามสิบ
สามสิบปีเนาะเอ้ยเนาะเพิ่นเอาไฟโซลาร์เซลล์มาแจกอยู่แม่นบ่ แสงอาทิตย์มาแจกบ่
อืม
อืมแต่หึงแล้วบ่
อยู่เนี่ย
แม่น
ห้าปีหกปีเลยนะ
จะมาอยู่นำผัวบ่อ๋อบ้านเจ้าอะมันเกิดเมืองนอนอยู่ไสนะ
บ้านเฮาไกลเออบ้านตะเปือ
อยู่ไสนะ
บ้านตะเปือ
บ้านตะเปื้อ ทางไหนเอ่ย
เขต อนันตะโกระอาน
เข้าไปอุ้ย เข้าไปในพุ่นอีกบ่
เออ
อ๋อ คือพ่อไปพ้อผัวอยู่ไสน่ะผัวไปเล่นที่บ่
โดย
อืมอันนี้น่ะบ้านผัว ดินนี่ดินไผดินนี่ดินผัวเจ้าบ่
ดินข้าวดินข้าว
ดินไผน่ะ
นี่ดินตุนี่
เป็นพี่น้องกันบ่
อืม
พี่น้องทั้งผัวบ่
พี่น้องทับพัว
อ๋ออันนี้ก็ลูกเจ้าบ่นี่
โดย
จักปีนี่ผู้นี้น่ะ
ได้แล้วห้าปีหกปี
ห้าปีจักคนนะเจ้าเว้าอยู่นี่
ชี้
ยังอีกสองไปไส
ไปลิ้น
ไปเล่นจักปีผู้ไปน่ะ
ผู้นั้นน่ะเก้าปีผู้นั้นน่ะหกปี
อื
เจ็ดปี
ม
นี่ได้แล้วแปดปี
เป็นเอื้อยผู้นี้บ่ ผู้หญิงคือผู้ชาย
ผู้ชายเป็นอาย
เอ
นี่ก็ตำลังเป็นอาย
อ อืมยังเลย บ่ได้เห็นตลาดตะดีได้อีหลายเนาะ เคยไปอยู่บ่ตลาดอีหละ บ่เคยไปเลย บ่จักว่าตลาดจำเนาะเนาะว่าตลาดเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย อยู่ตาม อ่าชนเผ่าพี่น้องเอ้ยตามบ้านนอกบ้านนาเลยเนาะตามภูเขาเนาะ
อืม
เพราะว่าทางหลังนี่เป็น เป็นภูเขาพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม คำว่าไปตลาดก็ไปบ้านลงบ่ได้ที่เอ้ยเอาลูกไปนำอยู่บ่ เห็นตลาดอยู่บ่อีหล่ะเคยเห็นตลาดอยู่บ่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่เป็นจั่งใดลูก ไปเห็นอยู่พุ่นงามบ่ เออเจ้าอยากไปบ่ ไปไปกับลาวาว มื้อลาวาวสิมาส่งไปบ่ <laughs> เออเป็นตาแพงอีหล่ะนี่พี่น้องเนาะอ่า แต่เสียดายอนาคตเพิ่นบ่ได้เรียนหนังหนังสือเนาะ อืมคิดอยากให้ลูกเรียนอยู่บ่เอ่ย
เฮามันเฮียนเฮามันไปโรงเรียน
ก็คิดอยู่เนาะ
ยันมันไก่
มันหักไกลติ
เออ
เออ
ย้าน ยันรถ
สิได้กินข้าวต้มขนมนี่ก็แม่นเวียดมาเท่านั้นเนาะ ถ้าเวียดบ่มานี่ก็บ่ได้กินแม่นบ่
อืม
เออ
เวียดมาก็ได้กินเวียดบ่ได้มาบ่ได้กิน
เออ ถ้าเอื้อยมีทุนนี่ เนาะ เอื้อยมีทุนนี่ เอื้อยเปิดร้านค้าร้านขายให้บ้านนี่บ่มันบ่ได้บ่เอื้อย เปิดร้านค้าขายขนมนี่ บ่ได้สิสิบ่ได้บ่
ได้เอ้ยได้เงินมีเงิน
มันหากบ่มีเงินทุนเนาะเออ เจ้าเฮ็ดหยังซะแต่ละมื้ออันเฮ็ด
เฮ็ดให้
เฮ็ดไร่ ไร่นี่เฮ็ดไร่ข้าวนี่บ่ไร่มันต้น
ให้เขา
ได้ข้าวจักสอบแต่ละปี
ได้เทเลอได้ชาวเป่าสามสิบเป่าเท่านั้น
เออกุ้มกินอยู่บ่
ปีละก้มปีก็บ่ก้ม
บางปีก็กุ้มบางปีก็บ่กุ้ม
อืม
อืมปีนี้กุ้มบ่
ปีนี้ก็บ่ได้ก้ม
กินหลายสิบ่เอ่ยหรือว่าหรือว่าจั่งใดมันเราขายนำบ่หรือว่าแบบใด เราขายเอาเงินนำบ่หรือว่ามันจั่งบ่กุ้ม
เขาขายข้าวอ่ะ เขาขาย
ขายบ่
เขาขายเอ้ยเขาได้เขาเขาละ
บ่คือเจ้าเนี่ยขายอยู่บ่
บ่ กะละก็กิน
กินยังบ่พอติ
กินยังบ่พอเขาขาย
อื ม อืมอืมอืม ผัวนี่ไป ไปไสนะเจ้าว่านะ
ไปเก็บเขา
จักโมงเพิ่นสิมานะ
โอ้จักมันบ่ได้มา
บ่ได้มาบ่นอนพุ่นเลยบ่ เอ้า
บ้านไก่เป็นบ้าน
<laughs> มันคือไปไกลแท้
ไอ้ ดูร้านอยู่ไกล
อ๋ออ๋อมันเป็นข้าวเจ้าของบ่ข้าวคนอื่นบ่
เขาคนอื่นเขาจะ
อืมอีหล่าบ่ได้มีเสื้อแขนยาวใส่บ่ลูก หึ
บ่มี
บ่มี เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะรถนั้นขี่ได้บ่น่ะเอ้ย
รถมันเพเลย
<sighs> มันมันหนาวเจ้าเฮ็ดได้สมันหน้ามันหนาวนะมันบ่มีเสื้อผ้าใส่เจ้าเฮ็ดจั่งใด
บ่มีเงิน
มันจะเอาหยังใส่อะลูกหึ มันหนาวเจ้าเอาเสื้อผ้าใส่ เจ้าเฮ็ดจั่งใดเวลามันหนาวนะเจ้าเอามาแต่ไสใส่
นุ่งเชิ้ตยาว
คือ มีจักโตนะ
ได้สองตัวเชือกยาว
อืมไผซื้อให้เจ้าบ่ อืมใหญ่มางามเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออใหญ่มานี่แอมเด้แอมบ่เนาะว่างามเอะอ๋อ
จ้าตึงยิงงามบนใดดำปี
อ๋อดำงามเอ้ยหน้าตาดีเด้ใหญ่มานี่เนาะ คำว่าเพิ่นได้เรียนหนังหำหนังสือนี่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะชื่อหยังนะเอาใหม่ก่อนละบ่าวถามแล้วบ่าวลืมแล้วกินนี่
ชื่อไผ่น้อย
ไผน้อย
โดย
โอ้ชื่องามเด้พี่น้องเอ้ยเนาะไผตั้งให้เจ้าบ่ เจ้าบ่คือเพิ่น
แม่
แม่เจ้าเป็นคนตั้ง
อืม
อืม อืมพี่น้องเอ้ยปู่ย่าก็ยังยังเบิดอยู่บ่เฮือนนี่
ยัง
อืม ลิน อ้ายบ่นี่นะอ้ายของผัวบ่เจ้าอยู่นี่
อืม
เจ้าใส่เพิ่นอยู่บ่
ลินล้าน
ลินลาน
เออดินล้าน
ยังบ่ได้ซื้อเป็นของเจ้าของอยู่
เนาะ
เอ่อเพิ่นเพิ่นให้เจ้าอยู่บ่
อืม
ให้ให้อยู่ซื่อๆบ่หรือ
ให้อยู่ซื่อๆ
แต่ว่ายังบ่เป็นของเจ้า เพิ่นบ่ให้อยู่เมื่อใดก็ได้ <coughs> อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่บ้านนี่น่ะเพิ่นตั้งแต่หึงแล้วบ่ มีแต่หึงแล้วบ่หมู่บ้านนี่
ตั้งแต่เฮิง
เออครับหมู่บ้านน้อยเนาะสิบหลังยี่สิบหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกับหยังลูกมานี่
บ่มีของกิน <laughs> กินน้ำไม้
ฮะ
กินหน่อไม้
ใช้หน่อไม้หน่อไม้ไผไปหาหน่อไม้ลูก
แม่
แม่ไปหาหน่อไม้เจ้าหาเป็นบ่
เป็น
เป็นมาไปหาอยู่ไสไหนล่ะ
หาอยู่พุ่น
หาแต่คุกป้า
อืม อ่าเถอะพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่บ่ได้มีบุญมีศีลเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บ่มีบุญเลยเนาะ อ่า บ่อีหล่านี่เราบ่จักก็มีงานมีบุญมีศีลบ่จักเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย ก็บ่ได้ไกลปานใดเด้พี่น้องเอ้ยจากบ้านลงก็ไกลไกลไกลเติบหนึ่งเนาะแต่ว่าก็พอไปพอมาเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
จากตะตะลงก็บ่พอไปพอมาครับ แต่เล็กน้อยเพิ่นนี่แทบสิบ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ยอืม หน่อไม้เฮ็ดให้ได้กินน่ะต้มบ่แกง
แกง
บ่เท่านั้นเนาะ เป็ดไผของเจ้าบ่นี่
โด
ห้าวคอมลงเป็นหยังเรื่องมีได้กินอยู่
เป็ดนั่นน่ะน้อย
<laughs> โตใหญ่ก็มีนี่อีหล่ากินบ่ต้มเป็ด บ่กิน เราว่าสิต้มไปกินกินบ่
<laughs>
<laughs> เอ่อเจ้าน่ะชื่อไผน้อยเด้อ เราว่าชื่อบ่าวยาวเด้อลูกเด้อยินดีได้รู้จักกันเด้อ
อืม
เนาะฮักแพงกันเด้อ เออ พี่น้องเอ้ยเราว่าชื่อบ่าวยาว หรือว่าชื่อเอิ้นพ่อยาวก็ได้แล้วแต่สิความสะดวกเพราะว่าเจ้า อายุน้อยกว่าลูกชายข้อยอีกเนาะลูกชายข้อยสิบสองปีพู้น <laughs> เออ
เออ ใช่ตัวสิบสองปี
โดย
จักคน
สองคน
อืม
อืม อยู่ซิโนผมเคยจักเอ้จักบ่เคยไปอยู่บ่ซิโน
โอ้ยเราบ่เคยไป <laughs> บ่ได้เคยบ่
เคยได้ยินอยู่บ่ เคยได้ยินชื่อเสียงอยู่บ่ซิโนน่ะ
เคยเอ้ยได้ยิน
เคยอยู่เนาะ
เขาเว้า
อืม
ไปบ่ได้ไป
คือบ่ไป
<laughs> บ่มีเงิน
จักสิไปหยังติ
โอ้จักจะไปบ่อนใดเขาก็
เออ <coughs> บางหมู่บ้านนี่เพิ่นเพิ่นไปขอข้าวอยู่บ้านเราพู้นนะ
มีเวไป เออ
เจ้าก็เคยเห็นอยู่ดอกบ่ เคยได้ยินอยู่บ่
บ่ได้ยิน
บ่บางบางหมู่บ้านนี่เพิ่นก็ไปขอข้าวอยู่ซิโนบ้านเมืองเราพู้นนะ
เออ เคยได้ยิน
แต่เจ้าเจ้าเจ้าบ่ได้เคยไปเนาะ
เขาบ่ได้เคยไป
อืม พี่น้องเอ้ย ตลาดอยู่ซิโนเอ้ยเคยได้ยินอยู่เนาะเซโปนเคยไปอยู่เซโปนเนาะ
เคยเอ้ยสิโปน
เออเซโปนเออเราเคยไปอยู่แต่ซิโนบ่จักเลย
บ่จัก
<laughs> ใกล้ไกลบ่ฮู้เลย
บ่รู้เลย
เอ อ เอ้ยอีหล่านี่นัก คำได้ให้เรียนนะครับหนังสืออนาคตเพิ่นดีเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมหน้าตาดีพี่น้องเอ้ย เออ ดำบ่แม่นดำเพิ่นนี่เขาเอิ้นว่า คนงามบ่บ่จำเป็นต้องขาวเอ้ย เอ่อดำก็ดำงามใหญ่มาก็ขาว
อู
ดูแล
้ <laughs> จักสิขาวปานใด
<laughs> คิดว่าเจ้าของได้ลูกงามอยู่บ่ ฮะ ฮะ
<laughs>
คิดว่าเจ้าของบ่ได้ลูกงามบ่เออ งามเด้นี่พี่น้องเอ้ยใหญ่มานี่เนาะ
แม่ก็ดำจะได้ลูกงามงามบ่ไหน
อืม งามส่ำนี้แหละเนาะลูกเนาะ ฮะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นเว้าลาวเป็นเนาะเพิ่นไปเพิ่นไปเรียนอยู่ไสนี่
<laughs> บ่ได้ไปเรียนอยู่ไสอยู่อยู่ลาลา
คือเว้าเป็นซะ เพิ่นไปได้ยินไผเว้า
พ่อจักนึงมัน <laughs> เออ
คนในบ้านเนี่ยเนาะ ได้ยินคนในบ้านเนี่ยเว้าแม่นบ่อื
ได้ยินคนในบ้านเว้า
ม อืมๆๆ
มันก็เว้าเพิ่มกัน
อืม ได้ยินคนในบ้านเราบ้านเราเว้าแล้วก็เพิ่นก็ได้ยินเพิ่นก็เอามาเว้าต่อเนาะภาษาลาวเทิงเว้าเป็นบ่อีหล่ะ
อืม <laughs>
เบ้าไป สารเทิงก็เป็นหรอวะ
พอเป็น
จะลอยคือยังจะลอย
กินข้าว
ใช่ก็ว่าบู <laughs> ใช่จะมาจะลอยบูตะกู้ไว้จ้ะ ตะกู้
นั่งลง
อายึง
ยืน
อ่า มาตัวข่อยว่าผมเป็นภาษาลาวเทิง <laughs> เออเนาะเก่งเก่งสุดยอดสุดยอดลูกไอ้อืม ใครแต่ว่าอ่าเราบ่ดื้อพี่น้องลูกผู้หญิงเนาะแต่บ้านเจ้านี่เสียอย่างเดียวเนาะ อ่าประเพณีเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเวลาเอา เวลาได้เมีย เอ้ยเวลาได้ผัว เพิ่นสิอัน เมื่ออยู่นำผัวเนาะ ที่บ่เมื่อบ่ได้บ่ ต้องเมื่อเนาะ เฮาบ่อยากเมื่อนี่เฮาอยากอยู่นำพ่อนำแม่เฮาบ่ได้บ่ เป็นหยังอะ
บ่แม่นคือชูเนาะอยู่ เอาผัวก็อยู่นำพ่อนำแม่เฮาบ่ฮู้
เป็นหยังอะไรเอ่ย อยู่บ่ได้บ่
อยู่บ่ได้
ผิดหยังอะนะผิดผีบ่
บ่ได้ผิดดอกผีสมมุติว่าเขาแต่งมันจะเลงพ่อจะเลงแม่มัน
โอ้บ่เฮาก็อยากเลี้ยงแม่เฮาคือกัน
ก็เฮาก็จะเลงคือกันหมดจะได้ผัวก็เลงพ่อแม่ผัว
คืออีหล่านี่เนาะเพิ่นเอาผัวนี่ ผัวสิแต่งมือเฮือนเนาะ
เออ
ตะอันอยากมือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขา อีหล่าก็อยากเลี้ยงเจ้าคือกันอยากเอาผัวมาเลี้ยงเลี้ยงแม่เลี้ยงแม่นี่บ่ได้บ่
ยันเขาผิดกันนั่น
<laughs> ก็คือ
แม่เฮาผิดกันกับแม่มัน
อื
นั่นแหละ
มผิดกันเนาะมันว่าไงผิดผิดว่าไงผิดฮีตอันมาลาวเทิงเนาะ
กันแล้ว
อ่าเพราะว่าส่วนมากนี่เพิ่นไม่ได้อยู่เมื่ออยู่พุ่นเนาะ
อืม
อืม ในเทิงเฮือนเจ้ามีหยังในเอ่ยนี่
ไม่ได้มีหยังนะ
มีหยังพาราบาวขึ้นไปเบิ่งนะ อ่าบ่มีหยังไป มีสมบัติอีกบ่ผ้าห่มผ้าแพรมีอยู่บ่ลูก <laughs> ไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
อ๋อจนเอา
เออ
เขายังก็ได้ดีอยู่
ยังเข้ายังเดียวบ่เข้านะ เออ ฮึบ ฮึบ เอ้าพี่น้องเลย โอ้ เฮือนซานเราเจ้าบ่ยันตกบ่ลูก
ฝนตกอะ
หามันมีปองนี่เจ้าบ่ยันตกบ่นี่ อันนี้บ่ยันตกบ่ฮะ
บ่ย้าน มันตกอะ
บ่ย่านบ่ ป้าอ่อนเนือกไปจังมันบ่ฮักบ่ด้วย
มันบ่ฮัก
อ้าหม่องนอนเราพี่น้องเลยเนาะ ใช่จะนอนหม่องใด จะนอนหม่องใด
ในห้องไหน
ฮะ
ห้องนี้
นอนหม่องไหนก็ นี่บ่ จะจะนอนอยู่นี่บ่ ไปนอนเออเข่าไอ้เนาะ
บ่
อ๋อ อันนี้ข้าว ข้าวกินตำมาบ่ลูก จะตำเป็นบ่
เป็น
เออใช่จะนอนที่เมืองนี้บ่ โอ้เฮือนเพิ่นพี่น้องกันเนาะ บ่ได้มีหยังเลยเด้อพี่น้องกันเนาะหกเครือ ลงมาพี่จะลูกไปไปไปเอาขนมแล้วมาไปเนาะ แต่ว่าสิเอาขนมให้ แล้วก็ต้มขนมให้ละก็พี่น้องเลย อ่า โอ้ย <laughs> เกิดมามันฮักเลย เกิดมาเพื่อนเจ้าฮัก <laughs> โอ้ยพี่น้อง ฮึบฮึบ ไป ไปไปเอาขนมแล้วเรา ต้องย่านเด้อ เออแปลงพี่ก็ได้ลูก ไป ขนมพี่น้องเลย มันต้นไผ่ลูก
มันต้นพุ่น
อืมของเจ้ามีบ่ของเจ้า
บ่มี
เอ้าเจ้าบ่ได้มีมันต้นบ่ อ่า น้ำมาได้ใช้น้ำนี่นะ คือมีน้ำนี่ คือมีสายยางน้ำเพิ่นเอามาได้ใช้
มาแต่พุ่น
น้ำมาแต่หม้องใดมาแต่คลองพุ่นบ่ เพิ่นต่อใส่บ่ อืม มีน้ำฮอดใน พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฮือนหลังเอ้ยนกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หนาวเนาะสะเงียดสะเงียด โอ้ย ระวังล้มนะลูกเด้อ อ่า เอาพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวมารถมาล้าง
กัดจ่องไป
อ่านำ น้องไผ่น้อยเนาะลูกเนาะอืม โอ้เพิ่นเอาตอน้ำในนี้พี่น้องขึ้นไปตามเบิ่งเนาะแม่นบ่ลูก เพิ่นสิเอาน้ำอันนี้บ่ขึ้นไปแม่นบ่ อ่า เป็นซานเพิ่นพี่น้องกันเนาะสุดยอด อ่า เดี๋ยวขนมให้อีละน้อยเพิ่นก่อน ให้กับน้องเจ้าบ่เนี่ย ซื้อยังไงนี่ล่ะ
ชื่อลำมิถุ
ฮะ
ชื่อลำมิถุ
ลีนัมบะทุห่วย
ชื่อลำชื่อลำมะทุ
ฮะ
ชื่อลำมะทุ
ซื้อลำ ซื้อลำมาทุ ซื้อลำมาทุบ่ลูกโอ้จักปีละ
ได้ห้าปี
มาห้าปี เอ่อเกิบบ่มีใส่บ่ลูก มีเกิบบ่ บ่มีเกิบเลยสิน้องเอ้ยเนาะอ่าเอาพี่น้องมันสิค่ำสิมืดพังบ่ยาว อ่า เสือขนมพี่น้องเพิ่น จะได้ออกมือเนาะ เอาละ ขอบใจให้น้องขอบใจก่อนดูโอ้ ใจก่อน อันนี้
ขอบใจ
ของเราบ่าวเด้อเอาเมื่ออ่าปันทางแม่ทั้งเอื้อยทั้งน้องกินเลยเนาะอันนี้ว่าจะเอาเงินให้พอได้ไปอันมันคืออันทางอันเบียดเพิ่นว่าเขาสั่งได้ซื้อข้าวต้มขนมนะลูกเด้อเนาะเพิ่นขายอันเท่าไรขนมนะเบียดนะฮะเอาระวังให้เบิดเลยจะคิดแม่นเท่าไรขอบใจก่อนล่ะ
ขอบใจ
<laughs> เอาเป็นคนทู่ผู้ดีของพ่อของแม่เด้อจะลื้อเด้อโดยเด้อ
โดย
โดย <laughs> ไปซะระเบาอันขอไม้ขึ้นแน่ไม้ระเบานะไผน้อยไผน้อยละไม้ระเบาไม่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 ระเบาไม่ระเบาเนาะเอาสบายดีก่อนซะ
สบายดี
โดย <laughs> โอเคสนุกปะคำมือตื่นตาละอ่าเอาโอเคแล้วพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้มีแต่บรรยาวขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่สุคนพี่น้องเลยเนาะทั้งบรรยาวอ่าเห็นครอบครัวน้องเพิ่นมารยาทดีนิสัยดีพี่น้องเอ้ยก็เลยเข้ามาทักมาถามเนาะก็อ๋อเป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่ขยันขันแข็งเอ่อทั้งผัวและบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเอาขอขอบคุญขอบคุณทั้งแม่พี่น้องพี่น้องเอ้ยนั่นก็เป็นต้นทุนของบ่ยาวเองข้าวต้มขนมที่บ่ยาวซื้อมาอ่าติดรถติดรางพอได้ยื่นเบื้องต้นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ดวงบ่หลายก็พอได้บรรเทาทางน้องเพิ่นเนาะให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ดวงบ่หลายก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของบ่ยาวเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมองเห็นเนาะอยากเฮ็ดอยากซอยน้องได้เลยพี่น้องเอ้ยยินดีเป็นสะพานบุญให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดกุศลทุกคนไปได้พี่น้องเนาะสบายดี